เอาละฮานี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วฮานี่จังว่าคุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทางคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ไอเด้อแม่มาปลุกมาบังไอมากัง มาเหลื่อม ในคืน นี้ โอละนอ นอคุณ เอ๋ย เอาละฮานี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มาร่ำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ฟ้าผู้ลิงเยี่ยมพอลง ขอให้คุณโนเจ้าผู้ว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลี่ยมกังละตัวข้าพุนลำให้นำทางข้าว่าในทำยับพาดสาธุเด้อขอให้รักปัดเจ้าผู้ลิงเยี่ยมพอมอสมองกองข้าดูแววไว้ไรเลือนเมื่อละเดิมแม่เมื่อนาทีแม่นน้ำผู้ไหลริวเลงริวสาธุเด้อลำยุ่มวัดก็จะให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็จะให้เป็นบาไปมาโอมข้าปัญญาไว้ใส่ซองละสะเด้อคุณเด้อสมองผู้ข้าปัญญากาเจ็บแหลมให้ได้ยินแม่นลำข้าบักโชคลำนักแก้วสาธุเด้อก็ให้คิดหอดนอตาพองเท่าจอที่บังก็ได้ฟังจิตมาละกูพระธรรมคำเหลี่ยมให้ดันเดมาเทียมผู้ข้าจะได้เป็นนางไก่ขอให้ได้กระสมผู้ดังใจปองขอให้ได้กระสมดังใจปองสมองการไหลเรือนปะปะตุ่มกิ่งยาได้มีกันก็กูเดียวใดละจากอย่างเพียงเดิมพออย่างใดก็หาใดกูไว้เร็วบ่ถอยทั้งหัวขินการยันนอปะถอยต่ำเกินคุณให้เด้อเมละมาสูงกว่าเขาพูดที่มาลำลองสมองของข้าเด้อใบปะละมันเล่นคนเดิมแม่ผู้ในแดนดันไตผู้กงกวงบอมป่านนับแต่ด้านผู้ข้าได้แข็งราได้นำเต้นดับผู้ข้าได้แข็งทางใดโหนั้นเด้อละอย่าเกินโชคใจแดนกับพอลำลองปะคุณทำจะผู้เทียมกะกะยาได้ห่างโขยมาเรียมกังขาตัวขาผู้ลำ ขอบคุณครับคุณแม่ แม่บาง เอาบ่แม่นเฮาพ้อกันอยู่เทื่อนึงบ่แม่เทื่อก่อนอยู่วัดน่ะแม่แม่นบ่แม่โอ้ทีมงานแม่บางบ่ได้คือเหลียใบเถาเดี๋ยวตะกี้มัน 3-4 ใบเถาพุ่นติแม่ ทีมงานแม่บาง วางงวดก่อนมา มีขอผิดพลาดอยู่จักหน่อยอยู่ดอกงวดนั้นก็ได้แม่บ่เต็มสูบปานใดบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้กลับคืนมาหาทีมงานแม่บางอีกเดี๋ยวนึงขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อ เอาละเมื่อนี้เป็นวันเต่าผู้เอาหุ่นคุณพ่อคนมาซ่องแน่นผู้เต็มคุมกวางสนามคนเด้อพ่อคนไหนมาจังนามาห้องโฮโซบนเดชตาคุณของผมมาที่มาลำมันนี่บ่ลำดีมันและผู้โคก็เสวเรนดังรอเดิมแม่ตาฟังเก่ามือตาคอยจ้องใส่บุญมาจ้างผมแม่นได้แล้วผู้เฒ่าแก่ดีใจแม่นไฟไปเด็กกะเย็นดินนกกระปุกกะเฮฮาตินสารกิจดิโกนกุสู้ลำสมวนผสมควรเดิมพี่เราสิมาเร็วเจียวฟังคักคักเด้อพวกเจ้ากะเบอเอิ้นแสนนายสินเดิมโพลาจะใจไปละก็บ่ได้ฟังลำน้อยลำไปได้ฟังลำข่อย10 ปีก็บ่เปิดหุ่นเดิมแม่บุญจะเกิดตั้งพอบ่เกียนข่อยแต่ละยามผู้ละมาฟังแม่นยุนนี่ผู้ใครแน่บุญหลายผมโจกใจผมโจกใจมาเกิดเสียไรละบ่เห็นนอนคุณที่มาฟังมันนี่ไผได้มาฟังแล้วกำขึ้นนะมาเปลี่ยนละผู้นั้นเด้อกับผู้อยู่เรือนไก่มาพบพ่อพระกิรณะสู่คนในมั่มผมแม่นมั่มพ่อแม่บุญตาตามาฟังสะปะเถื่อเดี๋ยวปีนี้เดือนลันที่ละกะปีละคำมาฟังอาสาจะได้ปากเห็นเดิมแม่ละบ่ยากเก่าสันละหันหน้าฟ้าฝนทุนทุกกันละทุนละทุนทุกกันได้พี่กันละเผาหวานอดนั่นเด้อสันเอาตอนละปะแลปะซ้ำปันมาสบายหันกับปะเกละขึ้นบืนคำพอเอิมพอยากในฉันมันลำมาลำพอนบปองมาตะขึ้นจางพองคอดินนักสวดแม่นพอรอก็น้ำหมดดินเอาปะเด้อไม่ออกคนดิดพอแง่งจะได้ลงคำมาบาดในสมใจจากกันนอละในความยาบักขึ้นดันได้ตะมันในบ่กินทุกทุกสิ้นนี่ก็ได้มาไปหมดทุกทุกสิ้นก็ได้มาไปหมดให้คนนี้ละเป็นตุดตุดมหาลำมันนี่ผู้ใดได้ได้ละแม่นนี่ถึงกษัตริย์ทายามพอเอาละนอนนี่ซาได้ให้สำใด โอ้ยเอาฝนกับพองกันเนาะ หมอลำกะกินเขาหลายโพดกะส่งแน่นแน่นจักหน่อยดอกเจ้าภาพกะเลี้ยงดีโพดโพกันแม่ขั้วกะที่บ่แม่นฟังนี่ที่แม่นฮือแม่นไฟท่านประธานสาธารณสุขคือจังไดนี่ ใส่เสียเป็นทีมดีแท้คือแม่นไฟคณะโส มันแม่นโสอื่นโสไก่โสผิดผัวอ่ะนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ลูกเต้าขึ้นมาถึงหานถึงหออยู่สูงก็พอก็แม่ กราบขอโทษขออภัย ลำอยู่วัดก็อย่าให้เป็นกรรม ลำในถ้ำก็อย่าให้เป็นบาป ลำด้นลำตั๋วเป็นธรรมดาของหมอร้องหมอลำอุปโลกน์ขึ้นเว้าแนวนั้นจั่งค่อยดี ลูกเต้ามามื้อนี้ มีแต่เสียงร้องเสียงลำหาสลังพลั้งพลาดไป ต้องขอโทษขออภัยไว้สะก่อน สี่ตีนย่อมรู้พลาด นักปราชญ์ย่อมรู้ผิด บัณฑิตย่อมดูดง หงส์คำย่อมถูกบวม ควายบอกเฒ่าย่อมตื่นไถ แต่ปลาไหลก็ย่อมตื่นลั่น กันก็ย่อมตื่นเกิด เธอก็ย่อมตื่นทัน แต่หัวล้านตื่นตะเกียง ทิดจันทร์เสียงก็ยังตื่นซื่อ แมวตนคือพอมันตื่นฝูงหนู แต่หมองูก็ยังตาย เพราะงูโบราณมาไว้ สิมาซาอีหยังใด หมอลำย่างสองขา ตั้งแต่ควายไถนาสี่ขาก็ยังล้ม สามนุษย์ตับสุ่มสิเอาจริงอีหยังพอ ให้คิดเบิ่งดีๆ ผัวเมียกันนอนนำกันอยู่จังซี่ ตีกันอยู่สู่มื้อยังตายจ้อย บ่ห่วงกันเด้อคนฟัง โอ้ย โอ้ยเด้ โอ้ยนอนอยเด้อแฟนเอ้ย เพราะฉะนั้นแล้วบ่สามารถรับรองห้องโตได้เด้อแม่เด้อ ว่าสิดีไปหน้าหรือสิล่าถอยหลัง เบิ่งในโทรทัศน์กะสิซาวาซาวาอยู่ไคแน่อยู่ตัว ว่าซั่นว่า มาบ้านเฮาหามื้อบ่ดีอาจสิเป็นเซเวอยู่ก็ได้ บางมื้อมันเป็นพรหม บางอารมณ์มันเป็นมาร บางประการเป็นยักษ์ คิดข้าราชว่าคนสองขาดูดี ไม่ให้เซได้อย่างไร เพราะฉะนั้นข้อยกับเจ้ามื้อนี้มาประคับประคองกันเด้อเฒ่าเด้อ เฮ็ดให้มันดีสองคนเฮาให้มันถืกใจเพิ่น อันใดบ่ดีคอยซ่อมคอยแซม หัวว่าโตผู้น้อยคอยซ่อมคอยแซม แนวหมาบ่จักกินเสือแนวนั้นก็บ่ดี เห็นเสือว่าแม่นหมา เห็นกาว่าแม่นไก่ อย่าสู่ฮ้อนก่อนไฟ อย่าสู่เย็นก่อนน้ำ โบราณห้ามว่าแต่ใด หมอลำใหญ่เขาต้องไว้วาทศิลป์แสดง บ่ขอยองแข็งแงเต้นปอบไปแข่งเฮ็ดพอวอไปแว่มันเสียเกเรียมลาย อุปมาไกลๆคือรองปียำข้าลำมื้อนี้ต้องค่อยเฮ็ดค่อยทำ บืนหลายมันอกลอกหัวบ่งอกกะอย่าฟ้าวอยากตาย เพราะฉะนั้นเต้นสามศอก ออกสามวาผิดธรรมดาสอนโลก ฮักกันไว้ก็ดีกว่าสังขันเกี่ยวกันไว้สะก่อนเนาะ เอาเกี่ยวสะก่อน หมอแคนบัดนี้ต่างสบายอารมณ์สะก่อน มาครบทีมเฮาไปแม่บัง <laughs> ยังนั่นบ่ อย่างน้อยต้องสามต้องสี่ละว่าเท่าไป เอาเด้อตาฟังเด้อน้องฟังเด้อน้องกะทอนินดินหล่อฟังเด้อน้องทอนินดินหล่อสมามกันดอกผู้ใดปั่นลอนลงคิวเดินคิวละว่าคิวว่าคันกุมก็จังคนเข็นละพี่เวียนมาละกะมาหาไรใจติ่นวันตาเปลี่ยนแฟนของผู้นอนางคือที่คองอยู่ห้องห้องมาสวยกันดอกผู้ใดพอตะบุญอกกุหลาเบินดังสำลีแบบนี้ก็สวยงามยนตาแบบนี้ก็สวยงามยนตามาสวยสวยจริงหน้าเมื่อเวลาอย่ามองผิวผ่องเหมือนเพชรจราใบหน้าตาเพื่อนฝ่าปัดสนแดกท่าเส้นงอนมาโตตาตาตาบนพี่รอมั่มพอก็พออยากเดือนางใสให้เรียนนอสิได้เราก็รอหลังหางซุ้มเกือบสีดมเกือบปีดมมาดมมาเป็นเปลี่ยนสติคนน้ำมาลำสีใสแกงว่าไรแง่นางนอคู่นอนางคือที่ของสวยจังสีสีเดวาจังไดทดตละครับมางามเทละคุณมาจกเทละสูละผู้ดีเทละน้องผัวเจ้าแม่นไผ่ บ่มีผัวเอา จกจังสี่งามจังสี่อึดผู้ ตีสิแม่นบ่ ว่ามันตัวพี่ตัวน้องตีน้อ สาธุเด้อปู่เอ้ยผู้ใดมาล่ำมานี่ขันตัวผู้ขาให้ได้เป็นเมียผู้ขาเด้อ บ่มีกับบ่มีตัว สวยให้พังสวยให้พิงยิ่งยวนหน้านกผู้ไข่ดังสำลีนั่นนกผู้ไข่ดังสำลีก็เกาะสักทีก็หอมสักทีก็จูบสักทีจะได้ไหมละแก้มเธออาจจะติ๊กอย่ามาทำส่งเกิมยืนเกิพระยืนเกิทำไม ตื่นเกิพระยืนเกิทำไมพัชราสาวไทยผู้นางงามจักรวาลรักน้อยจะได้ไปกระนงคานรักน้อยจะได้ไปกระนงคานนาไก่จะปันเหมือนเจ้าไม่มีเมืองพ้นหรือบราบือบ้านไผ่เมืองพ้นหรือบราบือบ้านไผ่หาไผ่กับบ่กูคือน้องผู้สวย เอาเสียงแค้นขึ้นมอนิเตอร์ให้จักนิดจักหน่อยเด้อหัวหน้าเด้อ เอาละโนละตาพ่อปันนั่นละผู้หันมัมว่าผู้นำกะขบันไม่สัตไทยละพี่น้องอาปาบันบอนเดินสัมพันนี่สีขาวปาดงหกมีหมู่คือมาปกเมิดมุงเป็นมุงไปยงยังว่าพวกกงก่ออันเทนสารพีกะแม่นปุ่มปือแปรงไม่ไตตอมมีหมู่เค้กสารดื่มพ่อนาโมภาพใส่รนดงนี้เป็นดง60,000บาขึ้มเลบาแรเกนมาก็ส่งเสียงเร่งลำปามนันนานั่นเรือกดจำจิมปากกาลูกกระสาดตอนเขียวมีหมู่เคลื่อนก่อนเกี่ยวก่อนไก่ปะย่อยกตาได้มองกะแม่นเห็นนกก่อนจะมาเยี่ยวโยปะเที่ยวมัมปะผู้เห็นไปไรยันมินันนานั่นเดือยงยังดุนนุตาโมฟางานไหลทั้งต้นไตต้นแห่งต้นแห่งกระแดงใบแก้มงาซุ้มลูกขาเกิดซอบซ้อนขึ้นเดินเข้าไม่นันนากะมากะเมาตั้มเต้าเป็นแถวนกเซลมาจับจนจะละเสสันคนละกะละกีละสิละเซลแก้วกลางดินนันนาไปจับจุนกับปะเทงข้างงานไตบ้าเร็วใหญ่เอาละเดือลุงมาเร็วใหญ่เอาละเดือลุงละพอจุงควันหลังผู้ฟังมันยืนเดินไปหน้าผู้หาก็มันโตเอาละนอนนี่สีดงไว้บ่เดินสีหน้านวลลงใบสั้นทอนเท่านั้นนาม
ม่วนซื่นนำกันกับพี่น้อง เวลากะบ่หลายเนาะ มีจำกัด มื้อนี้ฮอดตี 4 เคิ่งพุ้นละ แล้วว่าสาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง แล้วว่าสาธุ สาธุ โกโกสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม จังว่าสีเอ้ยสี สีอริยเมตไตโย คุณเอ้ยคุณ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาปก จงมาบัง จงมากังมาคุม จงมาคุมมาบัง จงมากัง มาเลือม มาเทียมไว้ โอละนอ ว่าคนเอ๋ย เอาละนี่ ผู้สาธุสาจังว่าสาธุเด้อ สาธุเด้อ กะสิย่อมือกับมาเหนือเศียรเวียนพามไหว้ นั่นถือว่าพระคุณเลิศละไปมาคำเชิญที่ฉัน มาวันนี้ มาวันนี้ข้าก็ก้มกราบไหว้ถวายบาทบังคม อีกตอนหนึ่ง อีกตอนหนึ่งพระโคดมศรัทธา ศรัทธา ศรัทธา ลำลานะลามาสีหนตะกะตือหอม คุณเดิมแม่ คุณเดิมบอกคุณพระธรรมพามปะมารอมทุกองค์ คุณละพระสงฆ์แม่นดีก็ให้มาใส่ปัญญาวาลานตาเทียม ตาที่อยู่ไปบาบาดาลนอนตากะวันเดือจะให้เป็นเงามงเหลื่อม นั่นเดิมบอกมาเทียมอยู่เหนือเพื่อฝันปันแปรปัดนาธรรมแม่นเล็กเกม เล็กแก่แปรเป็นปันลม สาธุเด้อคุณอาจารย์ของจันทร์สารปะละผุนปอง ผุนปองเจียวมาน้ำสนองอปายาไว้ข้างแก่ นั่นเดิมพอ นั่นเดิมแม่แม่นสิแปรจุดแก่แปรไปได้เลียนไหล สาธุเด้อคุณของสีแม่นด้านใด อันดกะสิ่งสู่ดวงจิต มันเดิมแม่นสีน้ำเลือกินเอาก็คู่ความเบา สาธุเด้อ ทุนเด้อบอมตะคุณของเจ้า ของเจ้ามาตั้งสองพ่อแม่ก็ได้รับนำมาจากท่านช่วยที่ฉัน มาวันนี้ญาติกาทุกท่าน ทุกท่านเสือโคตรฟงสาก็มาจูฉัน ให้มาจูจะเวียหลำตึงงานอย่ามาสั่นก่อนอย่ามาแพ้คือเบาของ มันเดิมพอ มันเดิมแม่มันสมองอผู้กาไปเก่งกาขัวเขา ยำผู้กาแม่นสีเบาไหลเลียนปั่นลูด ทำมัมบูดแม่นบาลีแลนปะมาตุงกิ่ง สาธุเด้อคุณไปกินอะไรสี และสิ่งเทวดาทุกหมู่ธรณีใส่อยู่มาสู่กายสิวัง มีคันลาแม่นด้านล่าง อัน นั่งนากุมนาโกคุณวายโยเรเมนนาปูอาปูดูกแต่มาซองมาซองสกรังคือของสามจุ่มคนสมุกลาลิดบะหนวันรันดินยำงาบินแม่นไหวนะบาจาต่อน้ำไผ่ควันเดิมบอกหาดบารันไหลหลังมาคือน้ำคือน้ำยำที่เราลือโดนลืนดูก็คือผลเส้นนาคุณประมาอยู่ฝ่ามาตาจองสองนำปัดหน้าตำแม่นเลือดลำ80,000ตมากันก่อหาดบารันมาใส่ฉันวัดนี้สาธุนเดือสาธุเดือก้อยคือความเบาสาธุนเดือก้อยคือความเบาความเบามาสมความมุ่งมาดมุ่งมาไอจราดรอบรู้ไว้เห็นเจเชื่อไว้เห็นเจเชื่อ กัน โอ้ยเป็นตะมวนไปหนาอยู่ดอกแม่บุญบ้านเฮามือเนี่ย รู้สึกว่าพี่น้องมักมวนหลายเติบมันแง่นเนาะไอเนาะ 2-3 ปีแล้วเธอสิขอได้หมอลำก็ได้เจ็บท้องลำคืออย่างนี้ <laughs> อ่ะอันนี้โมเมนต์นะครับพี่น้องเพิ่นมาความบ่เล่นเสือสร้างบ่พ่อเนาะไอเนาะอย่าซ่าหมอลำเด้อแม่เด้อ อันนี้เป็นการยกก่อย่อคู่ถือว่าธรรมดาละเนาะแม่เนาะถือว่าเฮาเฮียนน้ำพอนี่เฮาก่อน้ำคู่คู่คือหยังไอ้แม่บ้านนี่คู่คือผู้นำพาสว่างคุณคู่นั้นคือผู้พยางทางดีพระนายแม่เอ้ยคุณคู่นั้นคือผู้พามีอำนาจคุณคู่นั้นคือผู้พระชรารู้ตัวบาดคุณพ่อคุณแม่ของเฮานั้นเฮาต้องยกใส่หัวผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ให้ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นจากว่าน้อยว่าใหญ่ว่าอย่ามาหนักกว่าผู้กับผู้เลี้ยงดูเอาจังไหววันถึงเพิ่นมิฉะนั้นผู้ขาบ่ลำลุงลาวันจังระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์พร้อมทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งแม่นางธรณีผู้รักษาแม่น้ำคำแผ่นดินพร้อมทั้งเทพเจ้าเราเทพาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกนี้จงมาปกปักรักษาเด้อแม่เด้อให้หมอลองหมอลำให้ปากกองห้องดังคนมาฟังอยู่นี่คนมาฟังอยู่นี่ให้หลงมักให้หลงมักหมอลำลุงลาวันเบิดว่าแม่ขอสิมักผู้เบาเท่าเหรอที่บ้านนี้ ผู้เบาเท่าจะได้บ่เงินดูกเถอะเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อป่าเด้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ยาชีมี เว้ยเราคือเงินดูกแต่ไอ้ขั้นเจ้าลูกเอาผัวเจ้ารุ่นนี้ละ เอารุ่นนี้มีเงินเดือนกินละเด้อนี่ <laughs> อีหลีเอาขอกลับขึ้นไป20-30 ล้านกันแล้วกันเด้อพอเด้อบัดนี้ยกที่แรกแหกที่มันแม่ใหญ่ บ่ได้เฝ้าบ่ได้ฟังคือหมอลำก่อนสิ่งนี้ถ้าหมอลำกวนสิ่งขึ้นมามันสักโลดเหงื่อแตกเหงื่อเตียนบ่เป็นหมอลำกวนสิ่งธรรมดาหมอลำกวนสักแต่ว่าถ้าหมอลำกวนย้อนยุคสมัยหลุงตาพอตาแม่แดง ขนาดหัวออกของมาลงตรงเต็งนี่บ่ทันได้เช่าได้ไอคือจังมื้อนี้หมอลำกวนประยุกต์ร่วมสมัยลองเพลงกันไปแน่แย่กันทั้งลำเด้อแม่เด้อลำใหม่ผู้เฒ่าฟังนำลองเพลงให้ผู้เบาฟังพร้อมเนาะไอเนาะเอาใจเบิดสุขุสุคนบัดนี้มาปรึกษาลักษณะการลำใหม่เฮาสิลำกับปัจจัยลำมาจังใดวันต่อไปไฟโลกเสียมาตั้งแต่ใสไฟทั้งเสียมาตั้งแต่ใสหรือว่าสีเกามาตั้งแต่แผ่นดินทองให้ใกล้ต้นไม้ทอลำเทียนแต่ศาสนาบ่ทันตั้งอุบุตบ่ทันเกิดพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าบ่ทันได้เกิดมาลิ้นเป็นหยังจังได้ลีนาบักหอยหน้าเป็นหยังจังอ่อนหน้ายางบัดข้อคนแท้ๆเป็นหยังจังเอิ้นว่าข้อหอยบัดยา มามันเป็นหยังจังคอยแหมถือว่าปลาลูกไปสักวันสมัยก่อนนี่มามีปีกได้ใหญ่ คันสิไปใส่มาใส่บ่คือมาสมัยนี้คันสิไปใส่มาใส่มันบินเอาคือนกนี่ตัวแม่ขาพระปฐมสร้างโลกสั่งสสาว่าสิ่งขึ้นมาแล้วแบ่งหน้าที่บอกคือกันบัดนี้พระปฐมก็เลยถามมาว่ามาสิเอาหยังมาก็เลยตอบพระปฐมว่าข้าสิขอเลยได้ให้มีปีกและหางพนาวาว่าสิบินบนหอเจิดจิเลยอยู่ทั้งฟ้าข้าสิขอเอาได้ประตูไส้ของโลกทั้งแปดทิศบ้านันตูข้าสิลำแยง แต่ว่ามานั่นแจ้งว่าตั้งแต่น้ำสาวลือนพสัญญาพอพญาเข้านั่นสิ่งสำคัญเมืองหวานสิมีเลยบ่มีว่าเพิ่นเลยหักปีกมาเอาไว้บ่ให้บินซะได้ไอถือว่าปลาลงไปซะก่อนเนาะแม่เนาะบัดนี้ก่อนสิเป็นบุญเป็นงานคือมาได้ต้องมีจิตใจใส่ศรัทธาเพิ่นว่าศรัทธาคือหยังไม่ใหญ่เพิ่นว่าศรัทธาคือความเสื่อเสื่อว่าจังไดสว่ามีบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกคำว่าศรัทธาศรัทธามันมีจะขอแต่ละขอมันแตกต่างกันจะไดเว้าเรื่องศรัทธาสู่อีพ่อแมวฟังจักน้อยสักว่าจะคอยยาวเด้อ โอ้มือนี้ออกบ้านถือย่ามได้ไอ้ เงินโดกโดกดอกพี่น้องชาวบ้านดอนอาราง มิตรปูเบาช้ำหน่อยรุ่นนี้ที่เอาเงินมาให้นั่นแหละ <laughs> โอ้ก็รุ่นนี้มีเงินเนาะรุ่นนี้เนาะ บนหน้าก็นึกว่าจิมาขอนิทมนิท่านขอกุหลาบแดงเพราะว่ามืออื่นนี่วันวาเลนไทน์บ่แม่นบ่ไอ้
อันผู้บ่าวบันดอนอาล่างมีนุ่มสุดสำนีติแม่
กะสิซ้ำนี่ตัวสามไร่กับมิตรรุ่นเดียวกันนี่เนาะนี่สามใบเท่านี่ <laughs> บ่มาละค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากำลังฮิตเท่าๆจังซี่ละ เพิ่นว่าเอาผัวเฒ่ามันมีดีอยู่8อย่างอยู่ได้ไอ้เพื่อความมักรุ่นนี้ล่ะผู้บ่าวรุ่นนี้ล่ะกิ้วกิ้ว <laughs> โอ้ยแม่ก็จะเจอเนื้อกู้ซ้ำหมูบัดเดียวก็ให้พระท่านมีผัวอยู่ เอาเรื่องศรัทธาสู่พี่น้องฟังจังเล็กจังหน่อยสักก่อนจังค่อยยาวเนาะแม่เนาะ นี่แหละท่านผู้ฟังลำเอิงนี่แหละพ้นจังว่าศรัทธาเป็นขวาต้นก่อนสิเกิดใจบุญนึกเห็นความนี้งามสวัสดีเจ้ามีแล้วละขันกุศลอกุศลนั้นแล้วศรัทธาบ่เกิดกำเนิดความสมันศรัทธานั้นเป็นวันจริงโลกียศรัทธาโลกุตละศรัทธาบ่นิ่งแยกออกความหมายบ่ได้ลงตำลายต่างผลกันไว้โลกียศรัทธาได้ศรัทธากลับกอกโลกุตละศรัทธาได้มันแก่นด้านสูงคืออาการของศรัทธาแยกตอนกันไว้คืออาการของศรัทธาได้สามตอนแยกประเภทคือหนึ่งปัสสตศรัทธาความเสื่อมั่นใจเจ้าไม่เลื่อมใสสองโอกัปปนาศรัทธาได้นี่ความเสื่อผลด้านวัตถุทำลงไปสิ่งดีเจ้าควรเสื่อสามอาจารศรัทธานั้นจิตใจ บ่ไหว วัน พ่อเจ้าภาพเอ้ยแม่เจ้าภาพเอ้ยตกลงใจเสือมันผลเบื้องจะบัดธรรมจังเป็นเหตุเกิดซ้ำบนเล่าตามสนองกุศลธรรมังอกุศลธรรมังส่งไปรอกคนตามแต่บาปกับบุญเนาทำแล้วแต่หลายเหลือหน่อยตามเอาได้ทุกเมื่อ ทีมงานอีแม่ปังเอ้ยสุบสิบเรื่องอย่างน้องแม่คอยไป ถ้าผู้ใดบ่เสือบาปบุญมีเด้ออยู่แล้วบาปบุญมีเด้ออยู่แล้ว ไอ้ลองแม่ บ่เสือฉัน ไอ้ลอง บ่เสือฉันพ่อลุงเอ้ย โอ้ย น้อย นะ อ่ะอันนี้แม่นเราเรื่องศรัทธาเนาะช่วงต่อไปจักน้อยจังสิแถมบ่ไหนเด้อพ่อเด้อ